ตอนมังกรน้อย
โบ๊ทเมื่อวานน่ะพ่อเบนสอนทำมังกรน้อยด้วยล่ะ
โอ้โหทำมังกรเหรอมันทำยังไงอะสอนโบ๊ทหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้สิ ขั้นแรกเราต้องวาดรูปหัวมังกร แล้วก็ระบายสีด้วยสีแดง จากนั้นก็ตัดกระดาษสีเป็นเส้นยาวๆ2เส้น พับสลับกันทำเป็นตัว แล้วก็ติดกระดาษทำพู่ติดที่หัวแล้วก็หางนำทุกส่วนประกอบกัน เป็นยังไงล่ะ มังกรน้อยทำง่ายใช่ไหมโบ๊ทอะชักอยากจะทำแล้วล่ะสิใช่ไหมล่ะ
พูดแล้วก็อยากจะทำเดี๋ยวนี้เลยอะกินเสร็จแล้วเราไปทำมังกรน้อยกันดีกว่านะ
เราทำมังกรน้อย โดยการวาดรูปลงบนกระดาษ แล้วระบายสีเป็นส่วนหัว คำว่าวาดรูปภาษาอังกฤษคือ
D R A W draw.
วาดรูป
Draw.
วาดรูป
Draw.
วาดรูป ขณะที่ป๊อกหัวเราะอยู่ ก็ตกใจที่เห็นมังกรตัวใหญ่กว่าที่เบนโบ๊ทสวมมาแกล้ง คำว่ามังกรภาษาอังกฤษคือ
D R A G O N dragon.
มังกร
A dragon.
มังกร
A dragon.
มังกร